สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมค่ะ ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนั่นเองนะคะ ก็เช้านี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรใน อี พี นี้ค่ะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมังกร ลัคนามังกรค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวมังกรเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่เก้าถ้วยค่ะ ไพ่สิบถ้วยนะคะ ควีนถือเหรียญ และเป็นไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะ ใต้สำรับได้เป็นไพ่สิบเหรียญค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคุณอาจจะดีลกับชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกรธาตุเดียวกันกับคุณนะคะ ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูค่ะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ สิบ ถ้วย สิบเหรียญ ขึ้นมาพร้อมกันเลยนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรบางคนนะ อาจจะกำลังรอที่จะ ตกลงมั่นหมายนะคะ หรือมีการวางแผนนะคะในการใช้ชีวิตคู่นะคะ มีการวางแผนที่จะเข้าหาญาติผู้ใหญ่ อ่า แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ บางคนเหมือนกับ ความรักสุกงอมอะค่ะนะคะ รอเวลาที่จะ ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน วางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ มีการพูดคุยนะคะ มีการสื่อสาร ความสัมพันธ์ตรงนี้มันไม่มี ไม่ได้มีแค่คุณกับเขาแค่สองคนเท่านั้น แต่ว่ามันจะมีครอบครัวของแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลในความสัมพันธ์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งมันเป็นอิทธิพลบวกนะ ไม่รู้สึกแบบนั้น ไม่รู้สึกถึงความมั่นคง ไม่รู้สึกถึงความเป็นครอบครัว ไม่รู้สึกถึงความเติมเต็ม ไม่รู้สึกถึงความที่ วางแผนในความสัมพันธ์ให้พัฒนามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ อืม แต่บรรยากาศความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาไม่รู้สึกว่ามันอาจจะมีบ้างนะคะที่ที่เงียบๆเหงาๆกันไปบ้างไม่ค่อยจะหวานแหววกันสักเท่าไหร่แต่มันก็ยังมีความมั่นคงอยู่ตรงนั้นนะนะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์บรรยากาศความรักนะคะของชาวราศีมังกรลัคนามังกรจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่คิงถือ ไม้เท้านะคะเมื่อกี้ได้เมื่อกี้มีไพ่ควีนไม้เท้าเนาะซึ่งเป็นไพ่ของคนที่คู่กันพัฒนาความสัมพันธ์นะคะไพ่เดทค่ะไพ่เดทขึ้นมาใจเย็นๆนะคะอย่าเขาเรียกว่าอย่าเพิ่งตกใจนะคะมันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ สถานะความสัมพันธ์ที่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมากยิ่งขึ้นนะคะปัญหาต่างๆมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้แก้ไขคลี่คลายถึงเวลาแล้วนะคะที่จะต้อง มา เขาเรียกว่าปัญหาต่างๆที่มีอยู่ในความสัมพันธ์อาจจะถึงเวลาที่จะต้อง มาแก้ไขหาทางออกร่วมกันนะคะเพื่อที่จะให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะได้เขาเรียกว่าได้ปรับจูนเปลี่ยนแปลงความคิดนะคะความรู้สึกเพื่อที่จะได้พัฒนามาไปไปมากขึ้นอีกนะคะให้โอกาสกันและกันในความสัมพันธ์ในกรณีที่ใครบางคนเนี่ยเขาเรียกว่า ทำผิดนะคะหรือใครบางคนที่ขอโอกาสอยากได้โอกาสคุณก็จะได้โอกาสนั้นหรือว่าได้รับโอกาสนั้นน่ะนะคะเนาะสิ่งที่มันติดค้างอยู่ในจิตใจใต้สำรับได้เป็นไพ่ judgment นะคะถึงเวลาที่จะปลดปล่อยเปลี่ยนแปลงความ เขาเรียกว่า ความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาถ้าหากว่ามันมีปัญหาอยู่นะคะ หรือมันอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะที่ควรในการแก้ไขหรือว่าถกปัญหากันในเดือนเมษายนนี้มารู้สึกมารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น นะคะ ความอึดอัดนะคะปัญหาในความสัมพันธ์สิ่งที่ค้างคาใจกันอยู่นะคะมีเกณฑ์โอกาสที่จะได้เคลียร์ในเดือนเมษายนนี้นะคะเคลียร์ในที่นี้หมายถึงว่ามีการเคลียร์เพื่อที่จะให้ให้อภัยแล้วก็ให้โอกาสนะคะ ต่างๆในความผิดพลาดเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลง นับหนึ่งใหม่ นะคะจบความจบความรู้สึกเก่าๆจบปัญหาเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ที่จะได้วางแผนในการใช้ชีวิตคู่เป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมังกรลัคนามังกรกับคนที่คุณคิดถึงนะคะคนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันขอดูของชาวมังกรก่อนนะคะชาวราศีมังกรลัคนามังกรคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคู่ของคุณมาดูกันนะคะ ไพ่ Hermit ค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีกันลัคนากันนะ ราศีพิจิกลัคนาพิจิกที่ขึ้นมานะคะ The Star ค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาก็ได้นะคะ สองถ้วยค่ะ เป็นไพ่รักแท้ไพ่ True Love นะคะ เป็นไพ่ของคู่แท้แหละและ The Magician นะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ชาววันพุธค่ะนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ มันรู้สึกว่าตัวคุณน่ะรักเขา มันมีความรักอยู่ตรงนั้น แถมมีความมั่นคงด้วยนะคะ Emperor ขึ้นมาเนาะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คุณมั่นใจ คุณมั่นใจ คุณรักคนคนนี้ คุณคาดหวังการเป็นคู่แท้ คาดหวังความเป็นเนื้อคู่นะคะ คู่ชีวิต อืม ที่จะส่งเสริม ที่จะอยู่เคียงคู่กันไปตลอด นะคะ ซึ่งไม่รู้สึกว่าคุณกับเขาน่าจะเหมือนกับรู้จักกันดีแล้วอะ แล้วก็พร้อมที่จะ มีความหวัง มีความฝันในความสัมพันธ์ร่วมกัน คาดหวังว่าคน ว่าคนคนนี้จะเป็นคนสุดท้ายในชีวิต เป็นคนแรกที่คุณจะลืมตาตื่นขึ้นมาเจอเขา และเป็นคนสุดท้ายที่คุณจะเห็นหน้าเขาก่อนที่คุณจะหลับตาอะไรประมาณนี้ก็ได้ ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆนะคะ มันเป็นความ ความ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาอย่างเต็มเปี่ยมนะคะ แล้วก็มั่นคงไม่เปลี่ยนใจเธอคนเดียวอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคิดถึงนะคะ คนที่คุณคิดถึงคนคนนั้นค่ะ คนรักของคุณเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ห้า ดาบนะคะ ได้เป็นไพ่ Temperance ค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ เป็นไพ่ควีนถือถ้วยนะคะ ธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ และเป็นไพ่แฮงแมนค่ะ อาจจะดีลกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ อืม ใต้สำรับได้เป็นไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ ไม่รู้สึกว่าถามว่าตัวเขารู้สึกยังไงกับคุณ ไม่รู้สึกว่าตัวเขาก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะว่าคุณน่ะก็คือ ก็คือคนนี้แหละ เออ เขาก็มั่นใจว่ายังไงก็คือคุณเหมือนกัน แต่ตัวเขาค่อนข้างจะมีอารมณ์ที่จะอ่อนไหว อาจจะเป็นอารมณ์ของเขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะเป็นมีความเฟมินีนอยู่ในตัว มีความเป็นผู้หญิง ถึงแม้ว่าเขาคนนั้นจะเป็นผู้ชายก็แล้วแต่นะคะ แต่เขาจะมีความอ่อนไหวอ่อนโยนกับทุกๆคำพูด ความรู้สึกอะไรต่างๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ เขาค่อนข้างที่จะเคารพในการตัดสินใจ แล้วก็คิดว่าคุณ คุณ ไม่ว่าคุณจะ ทำอะไรให้เขา นะคะ หรือพูดอะไรออกมาแล้วเนี่ย มันรู้สึกว่า เขา เขาไว้ใจคุณ อืม เขาเชื่อมั่นในตัวคุณ แล้วตัวเขาก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยน ปรับปรุง แล้วก็เปลี่ยนแปลง แล้วก็ประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปพร้อมๆกันกับคุณ อะไรประมาณเนี้ย อืม แต่ถามว่าเขาแอบมีความกังวลหรือไม่มั่นใจไหม มันก็รู้สึกว่ามีนะ อาจจะเป็นความคิดนะคะ หรือความรู้สึกอะไรบางอย่างที่อาจจะมีความต่างกันอะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะเป็นภาย อาจจะเป็นความต่างในเรื่องราวของ อายุนะคะ ความคิดความรู้สึกวัฒนธรรมประเพณีศาสนา อะไรก็แล้วแต่พวกนี้มันรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะหยิบมาเป็นประเด็นเล็กๆที่จะทำให้รบกวนจิตใจเขาว่าเออเราจะเข้ากันได้จริงๆหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วแล้วมันจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้ไหมอะไรประมาณนี้เขาค่อนข้างที่จะ กังวลตรงนี้แต่ถามว่าเขาเขารู้สึกรักรู้สึกผูกพันรู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่เหมือนกับคุณรู้สึกกับเขาไหมใช่มันมันเป็นประมาณนั้นมันคือแบบนั้นแต่แค่ว่าเขาค่อนข้างที่จะมีอารมณ์อ่อนไหวอยู่ตรงอยู่ในตัวของเขาด้วยนะคะประมาณนี้นะคะ ซึ่งความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรกับคู่ของคุณเป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะเอาคำใบได้เป็นไพ่ Chariot นะคะ อืมไพ่กระเด็นแหละ ไพ่ Strength นะคะ The Moon ค่ะ และเป็นไพ่ Victory นะคะเป็นไพ่หกไม้เท้าค่ะชาวราศีมังกรลัคนามังกรใต้สำรับได้เป็นไพ่เจ็ดดาบคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะโดดเด่นในชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะอาจจะคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของความคิดนะคะอืมความคิดคิดวิตกกังวลกังวลระแวงสงสัยหรือมีความคาดหวังในความสัมพันธ์มากจนเกินไป นะคะเริ่มเขาเรียกว่ามีความกดดันในความสัมพันธ์บางคนบางคนแบบ จะแต่งงานกันอยู่แล้วจะมั่นหมายกันอยู่แล้วอะไรประมาณนี้แต่มันกลับมีความกังวลมีความคิดที่แวบเข้ามาในหัวค่ะว่า ใช่จริงๆหรือเปล่าเรากำลังที่จะ มีอนาคตสร้างครอบครัวพร้อมแล้วหรือยังอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งมันรู้สึกว่ามันเป็นแค่ความวิตกกังวลที่มันมากจนเกินไปจนบางครั้งบางทีมันแสดงออกถึงความไม่มั่นใจ คู่ของคุณนะคะตรงนี้มันจะทำให้เกิดความกดดันขึ้นระหว่างทั้งคู่เลยดังนั้นตรงนี้ค่ะให้ให้ปล่อย energy ลบไปในเมื่อเรามั่นใจแล้วว่าคนคนนี้คือคือคือรักแท้คือ true love ของเราอะค่ะคือไพ่สองถ้วยคือคนที่พร้อมที่จะ support ใจ support อ่า ซึ่งกันและกันในทุกๆด้านน่ะ อืม ไมค์รู้สึกว่ามันควรจะปล่อย energy ลบนี้ทิ้งไป เราไม่สามารถที่จะล่วงรู้อนาคตได้ แต่เราสามารถที่จะทำปัจจุบันเนี้ยดูแลกันและกันให้ดีได้นั่นเองนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในความในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำไปได้เป็นไพ่สิบไม้เท้านะคะ ไพ่แปด ดาบนะคะ ไพ่เก้าไม้เท้า และเป็นไพ่อัศวินถือไม้อ่ะอัศวินถือดาบใต้สำรับได้เป็นไพ่สองถ้วยนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่า คุณน่ะวิตกกังวลเกินไปจริงๆเหมือนที่ไมค์บอกเมื่อกี้นะคะ อย่าเอาความกังวล ความผิดพลาดเก่าๆ ความกลัว ความระแวง สงสัย นะคะ หรือว่าความหนักเหนื่อยอะไรต่างๆนะคะ เข้ามา เป็น energy ลบรบกวนจิตใจ รบกวนความคิดนะคะ รบกวนความรู้สึกของคุณทั้งคู่นะคะ ให้ให้ความสัมพันธ์นี้มัน toxic อะนึกออกปะอืม ไม่เข้าใจว่าบางคนนะคะ มันมีมันมีความคิดอยู่แล้วแล้วว่า เอ้ย เราเลือกคนคนนี้ถูกต้องแล้วใช่ไหม เราเราจะใช้ชีวิตคู่กับคนคนนี้ หลังจากนี้ไปมันจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงหรือมันจะไปได้จริงๆหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ มันเป็นความคิดที่วิตกกังวลล่วงหน้าจนเกินไปอะค่ะ ซึ่งมันไม่ได้ช่วยให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นเลยนะคะ ดังนั้นไพ่บอกว่า คุณมีเป้าหมายในอนาคตได้ คุณสามารถที่จะสร้าง energy บวกในความสัมพันธ์ได้ มันอยู่ที่ตัวคุณเลยอะค่ะ ถ้าหากว่าเราแบบคิดลบทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเรามันก็จะลบรวมรวมถึงความสัมพันธ์นี้ด้วย ดังนั้นให้คิดบวกเข้าไว้ ให้คิดในทางที่ดีเข้าไว้ นะคะ คุณอยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปในทิศทางไหน อยากจะให้มันมีความสุขมากขนาดไหน มันอยู่ที่ความคิด อยู่ที่การกระทำของคุณและเขา ดังนั้นอนาคตเราควบคุมได้ มันอยู่ในมือของเรา มองในแง่บวกเข้าไว้นะคะ แล้วก็มีอะไรให้พูดคุยกัน ความระแวงความสงสัยมันจะ คลี่คลายปัญหาต่างๆจะคลี่คลายได้ ถ้าหากว่าเราเปิดใจพูดรับฟัง แล้วก็ ปรับตัวเข้าหากันนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับแม่มาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวค่ะ สามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ